Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
หมวยค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้สาวขอนแก่นสิมาแชร์ประสบการณ์ โกกผมอยู่ฟินแลนด์เด้อค่ะเพื่อนๆ ให้เพื่อนๆเบิ่งสีผมสาวขอนแก่นเด้อค่ะว่า อันนี้สาวขอนแก่นเพิ่งเฮ็ดมามื้อนี้เด้อค่ะ ก็เลยบ่ทันได้แต่ว่าสาวขอนแก่นบ่ได้เฮ็ดให้เพื่อนๆเบิ่ง ก็สิเอาแต่สีมาให้โชว์เบิ่งซื่อๆเด้อค่ะว่า แต่ก่อนสาวขอนแก่นผมยาวเด้ค่ะ ผมยาวตกกลางหลังเลยเด้สีดำ แต่ว่าปัญหาคือว่ามันหัวหงอกค่ะ หัวหงอกเต็มโคนเลยเด้ค่ะ หงอกตลอดแล้วก็ต้องเติมหัวหงอก ทุก2อาทิตย์นะคะ มันก็เลยเสียเวลา เสียเวลาในการที่เราสิมาเติมโคนผมแหมค่ะ สาวขอนแก่นก็เลยโกกสี แต่ว่าโกกสีผมหงอกนี่ ก็คือก็บ่ได้ยากมากมายเดะค่ะ สาวขอนแก่นไปที่แรกบ่ได้โกกเดะค่ะ พอผมยาวสาวขอนแก่นเสียดายผม ก็เลยไปให้เขาเติมปลายผมให้นะคะ เติมปลายผมก็บ่ได้หลายเดะค่ะ เติมสีออกสีม่วงๆมันก็สิกลมกลืนกับผมหงอกตรงโคนแม่นบ่คะ แต่ว่าค่าโกกผมมันแพงแหมค่ะ100เหรียญ ก็คือตีเป็นเงินไทยก็3,500แม่นบ่ค่ะโกกแต่โคนเดะค่ะ โกกแต่โคน แต่ว่าหลังจากนั้นมาใช้ชีวิตอยู่แค่2เดือน ผมสาวขอนแก่นก็สิขาดแหมค่ะ ก็บ่รู้ว่า น้ำยาโกกผมบ้านเขานี่ กับน้ำยาโกกผมบ้านเรานี่ ความแตกต่างมันอยู่ที่เท่าใดแหมค่ะ เพราะเขาว่าเราเป็นคนไทยแล้วผมเราเส้นใหญ่น่ะค่ะ มันก็เลยเฮ็ดให้เขาอาจสิใช้น้ำยาแรงแล้วก็กัดสีก่อนเดะค่ะ แล้วก็จั่งโกกปลายไดร์มันออกมาเป็นหัวหงอก มันก็สิรับข้างบนกับข้างล่างแม่นบ่ค่ะ แต่หลังจากนั้นสาวขอนแก่นก็เลยตัดผมถิ้มเบิดเลยเดะค่ะ ก็เลยได้มาเป็นผมสั้น แต่ว่าหลังจากนั้นให้เพื่อนๆเบิ่งเด้อสาวขอนแก่นสิเฮ็ดสี3เทื่อพู้นเดะค่ะ เทื่อแรก สาวขอนแก่นก็เฮ็ดสีนี้เด้อค่ะเพื่อนๆเอาเด้อเพื่อนๆเบิ่งเด้อค่ะ เทื่อแรกเฮ็ดสีนี้ สีนี้เป็นของกานิเย่เด้อค่ะ เขาสิบอกว่า เป็นสี Color Sensation ก็สิเป็น Color สีบรอนซ์เด้อค่ะ เขาสิบอกว่า Ultra Blonde ก็สิเป็นสีฝรั่งโดยตรงเลยเด้อค่ะ สีนี้ แต่ว่าสีนี้โกกออกมาแล้วสิเป็นจั่งใดสาวขอนแก่นมีรูปอยู่เด้อค่ะสิให้เพื่อนๆเบิ่ง แล้วก็อีกสีหนึ่งเด้อค่ะสาวขอนแก่นก็ทดลองหลายเด้เพราะว่าหัวหงอกก็สิเป็นสีนี้ก็สิออกเป็นสี Super Blonde เด้อค่ะ ก็คือสีนี้ แล้วอีกสีนี้เด้อค่ะ ก็สิเป็นสีเทาที่เป็นสีหัวหงอก แต่ว่าหลังจากที่เราปิดมันแล้ว มันก็สิดีขึ้นเด้ค่ะ อันนี้คือสีสุดท้ายที่สาวขอนแก่นเฮ็ด เฮ็ดสามเทื่อ แต่ว่าสาวขอนแก่นก็บ่กัดสีผมเด้ค่ะ บ่แม่นว่าเฮ็ดสามเทื่อเฮ็ดต่อกันเด้ค่ะ สาวขอนแก่นก็ใช้เวลา 2 เดือน 3 เดือนก็เฮ็ดเทื่อหนึ่ง หลังจากเทื่อที่สามมันก็เลยได้มาได้สีนี่ค่ะ สีเกือบใกล้เคียง แต่ว่าก็ดีเด้ค่ะ เพราะว่าหัวเฮา เฮาก็บ่ต้องมาเสียเวลาโกกผมทุก 2 อาทิตย์แต้มหงอกแหมค่ะ ก็เลยโกกให้มันกลมกลืน ถ้าหัวหงอกยาวออกมาแล้ว มันก็สิได้สีกับสีที่เฮาโกกแหมค่ะ ก็บ่ต้องไปเสียเวลาอิหยังกับมันมากมายบัดนี้ ก็คือปล่อยได้ เฮ็ดได้ ก็บ่ดูได้ว่าหงอกน่าเกลียดเด้ค่ะ ก็ให้มันอยู่ในสภาพบ่ถึงว่าเลวร้ายเกินไปเนาะค่ะ เป็นผู้หญิงเนาะ เฮาก็บ่อยากหัวหงอกเลย ถ้าหงอกเลยปุ๊บ ปล่อยไว้เบิดจั่งซี้ มันก็สิขาวโพลนแหมค่ะ เฮาใช้สีเทาแบบนี้มาโกกไว้เด้อค่ะ โกกไว้แล้ว มันก็สิออกมาเป็นสีนี้ มันก็สิเบิ่งเป็นแฟชั่นแม่นบ่ค่ะ ก็สวยแล้วก็ประหยัดเงินได้พร้อมเนาะค่ะ เอางั้นเพื่อนๆลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะว่า ถ้าผู้ใดมีหัวหงอกเต็มหัวเป็นจุ่มๆอยู่ข้างๆนี่ แล้วเที่ยวแต้ม เที่ยวแต้ม เที่ยวแต้ม มันทำให้ผมแข็งนำเด้ค่ะ ฉะนั้นก็บ่ต้องแต้มค่ะ เปลี่ยนลุคใหม่ ถ้าสมมุติว่านั่นก็อาจจะตัดผมสั้น หรือว่าเฮ็ดแบบใดก็เฮ็ดไปตามใจเนาะค่ะ หลังจากมันก็สิออกมาเป็นสีจั่งซี้นะคะ เพื่อนๆเบิ่ง มันก็บ่ถือว่าเลวร้าย เพราะว่าหัวมันหงอกเนาะ นี่แหละก็ทำไปจั่งซี้เลยเด้ค่ะ ก็สิออกมาได้สีนี่ สาวขอนแก่นก็เลยเลิกไปโกกผมที่ร้านของฟินแลนด์เด้ค่ะ สาวขอนแก่นเฮ็ดเอง แล้วก็มาบำรุงใส่น้ำมันบักพร้าวเฮ็ดหยังใส่นี่ล่ะค่ะ มันก็ดีขึ้นเด้ค่ะ ถ้าอย่างน้อย มันก็ได้สี มันก็บ่เป็นหัวหงอกโพลนแม่นบ่ค่ะ มันก็บ่ได้ดูสอสอสูงวัยเกินไปเนาะค่ะเนาะ เอาละค่ะ มื้อนี้สำหรับผู้หญิงอย่าหยุดสวย ก็ให้เพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์สาวขอนแก่นนำแหน่เด้อค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ มอยมอย สวัสดีค่ะ